ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม วันพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ จุดนี้คือวงเวียนใหญ่ค่ะ สังเกตดูนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งกรูเข้ามาหาในหลวงรัชกาลที่ 10 แล้วก็มีเจ้าหน้าที่วิ่งกรูตามกันมา ภาพดังกล่าวนะคะ สุดท้ายแล้วเป็นพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 10 เป็นอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นชาวลาว ชื่อนางฉายสายชัยลาภ โดยในวันเกิดเหตุ ตัวเธอเองก็มาพร้อมลูกและสามี และมานั่งรอรับเสด็จพร้อมกับประชาชนทั่วไป โดยจากภาพดังกล่าวนะคะ มีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ โดยเฉพาะมือถือของเธอนะคะ มีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงเป็นจำนวนมาก โดยเธอกล่าวว่าเธอเคารพรักและศรัทธาในหลวงของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งการกระทำของผู้หญิงชาวลาวคนนี้ วิ่งเข้าไปหาพระองค์ท่าน เธอไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำร้ายพระองค์ท่าน เพียงแต่ดีใจที่ได้เห็นพระองค์ตัวจริง และจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ พบว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะมีปัญหาทางด้านจิต เนื่องจากมีช่วงตอนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์ว่าได้คุยกับพระองค์ท่านผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ และเมื่อความทราบถึงพระองค์ท่านจึงสั่งให้คอยดูแลรักษาเธอให้หาย ดังเป็นคนไทยคนหนึ่งที่มาอาศัยใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่าน